สวัสดีครับเพื่อนๆชาว AmFineStudio YouTube Channel นะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับเบียร์นะฮะ กับ vlog วิดีโอที่ สาม ของ AmFineStudio กัน หลังจากคลิปวิดีโอที่ สอง นะครับ ที่เราไปทดสอบการยิงปืนที่สนาม ผมก็กลับมาที่ห้องแล้วก็ยังไม่ได้ล้างปืนเลย วันนี้ผมก็เลยมีไอเดียว่าผมจะทำคลิปวิดีโอการทำความสะอาดปืนสั้นนะครับ ว่าทำกันยังไง การทำความสะอาดปืนเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเลยนะฮะ เพื่อที่จะลดและป้องกันการเกิดปัญหาเกี่ยวกับการใช้ปืนเขม่าวดินปืนที่ติดอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะสร้างปัญหาในระยะยาวของปืนได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องทำความสะอาดปืนทุกครั้งหลังจากที่เราใช้งานมานะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าการล้างปืนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะ สำหรับการล้างปืนของเรานะฮะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือปืน อุปกรณ์ในการล้างปืนนะฮะเราก็จะมีชุดขายอยู่ก็จะเป็นชุดคิดสำหรับล้างมือชุดนี้ก็จะสำเร็จรูปมาเลยนะสำหรับอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในชิ้นต่อไปนะฮะก็จะเป็นผ้าสำหรับใช้เช็ดนะครับเพราะมันจะมีน้ำมันนะมันจะได้ไม่ลื่นติดมือของเรานะฮะและเราก็จะมี cotton bud นะครับและก็กระดาษ paper towel นะฮะอันนี้ก็เอาไว้เช็ดอีกทีนึงความสะดวกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะใช้ basic หลักๆง่ายๆเพียงเท่านี้นะเราก็พร้อมที่จะล้างปืนกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีล้างปืนเป็นยังไงเราก็ต้องเช็คสภาพก่อนนะฮะว่าปืนเนี่ยไม่มีกระสุนอยู่ อย่างนี้นะครับก่อนที่เราจะไปถอดปืนกันเราจะมาดูกันว่าในกล่องชุดทำความสะอาดเขามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะฮะผมก็จะเปิดให้ดู ดู ในกล่องชุดอุปกรณ์นี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดเลยนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำยาล้างปืนนะฮะในกล่องนี้ก็จะเป็นกระดาษซับที่เอาไว้เช็ดอีกทีนึงครับนี่ก็จะเป็น น้ำมันหล่อลื่นนะครับสำหรับเอาไว้ใช้หยอดสไลด์ตอนที่เราจะประกอบปืนกลับไปก็มีก้านเหล็กอันนี้นะครับเอาไว้สำหรับแยงแทงเข้าไปในปากกระบอกในนี้ก็จะเป็น หัวแปรง เรามาจะใช้สำหรับในการล้าง กันนะฮะโอเค มาดูกันโอเคในขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับเราก็จะมาถอดตัวสไลด์นี่ออกนะฮะสำหรับปืนรุ่นนี้เนี่ยเราก็ดึงสไลด์ให้มาสุดตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ล็อกเอาไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดสลักตรงนี้ปุ๊บในการปลดนะครับหลังจากนั้นเราก็กดตัวล็อกเนี่ยให้สไลด์เนี่ยมันกลับเข้าไปนะฮะเราก็กดระว่างปุ๊บนะปุ๊บมันยังไม่หลุดเลยทีเดียวนะฮะขั้นต่อไป เราก็จะเหนี่ยวไกนะครับเพื่อที่จะให้ไกตัวนี้ทำงานแล้วก็มันก็จะสไลด์ตัวสไลด์เนี่ยออกมานะครับไป ตอนนี้นะฮะ ก็แยกออกมาเป็นสองส่วนแล้วนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะทำความสะอาดในเรื่องของตัวสไลด์ตัวลูกเลื่อนแล้วก็ตัวลำกล้องที่อยู่ในนี้นะ ในตัวนี้เราก็ทำความสะอาดเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกสไลด์ตรงนี้อยู่เห็นไหม เราก็ทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำมัน วิธีการถอดสปริงคือเราก็กดตรงนี้เข้าไป กดปุ๊บสปริงก็จะหลุดออกมา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะถอดไอ้ตัว ลำกล้องเนี่ยออกมานะฮะ อ่าปึ๊บ อ่าสไลด์ล้วนๆนะฮะ เราก็จะทำความสะอาดตรงช่วงนี้เนี่ยเพราะว่ามันก็จะมีเขม่าวดินปืนอะไรติดอยู่ตรงนี้นะครับ หลักๆนะฮะเราก็จะได้ตัวสไลด์นะครับ ตัวสปริงลำกล้อง แล้วก็ตัวเฟรมปืน นี่นะ โอเค ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ ตัว cleaner นะครับ ก็จับเอาตัวแปรงเนี่ยนะฮะมาประกอบกันกับตัวด้ามนะ ประกอบกันไป เสร็จเรียบร้อย ก็ขัดไป นะ แล้วก็ ขัด ต่อไปนะฮะเราก็จะมาทำความสะอาดลำกล้อง เหมือนเดิมฮะก็ใช้แปรงนะฮะจุ่มน้ำยา ในส่วนของสปริงนี้นะฮะเราก็ทำความสะอาดบ้างเป็นครั้งคราวนะ โอเค ตัวเฟรมเนี่ยนะครับเราก็จะทำความสะอาดก็ได้นะเพราะว่าอ่ามันจะมีคราบเขม่าวดินปืนติดอยู่ตามพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ขัดตามร่องเนี่ยนะครับ มันก็จะมี เขม่าวดินปืนนะ ตรงนี้ปุ๊บเราก็ใช้เช็ด นะฮะเราก็จะใช้กระดาษนี้ในการเช็ดด้วยก็ได้นะหรือว่าเราจะใช้ผ้าในการเช็ดอย่างเดียวก็ได้มันก็จะมีคราบออกมา ก็มาเช็ดตัวนี้นะ เห็นไหม นี่มีคราบเขม่าวดินปืนอย่างเงี้ยยังติดอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเราก็เช็ดเข้าไป นะ ไม่เมี่ยมเอี่ยมกิ๊ก นะ ของข้างใน เปลี่ยนหัวนะผมก็จะเปลี่ยนหัวนี้ แบบนี้ นะ ใช้ตัวนี้ แหย่เข้าไป นะฮะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับลำกล้องนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็เสร็จในขั้นตอนของการล้างปืนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของการหล่อลื่นตัวสไลด์นะฮะ น้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาหล่อลื่นสไลด์นะ แต่ก่อนที่เราจะหยอดเราก็ต้องประกอบปืนเนี่ยนะฮะกลับเข้าสู่ที่เดิมนะฮะ อย่างแรกในตอนที่เราประกอบออกมาเราก็ต้องใส่ลำกล้องปืนกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้สปริง ใส่กลับไปที่เดิมนะฮะ กดนิดนึง จึ๊บ โอเค สปริงล็อกทุกอย่างเรียบร้อย เราก็พร้อมที่จะหยอดน้ำมันหล่อลื่นตัวรางข้างๆของสไลด์เนี่ยเห็นไหม เราก็จะประกอบรางรางข้างๆเนี่ยเราก็จะหยอดน้ำมันหล่อลื่นตัวนี้ หยดไปเล็กๆนะฮะ แล้วเราก็ค่อยๆตะแคงให้เพื่อที่จะให้น้ำมันมันค่อยๆไหลของมันไปเองนะ เราก็ใส่ทั้งสองด้านนะครับ อ่า กลางปั๊บมานะ ใส่สองด้าน ปั๊บ โอเค นะ ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะ หลังจากที่เราเสร็จขั้นตอนของการใส่น้ำมันในรางปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาประกอบสไลด์เข้ากับตัวเฟรมปืนอีกครั้งนะฮะ ทำทุกอย่างย้อนกลับเหมือนเดิมนะครับ สไลด์ปืนเข้าไป ปั๊บ ล็อก แล้วเราก็กดนี่ลงปุ๊บ อ่านสำหรับน้ำมันเนี่ยหล่อลื่นบางทีมันก็จะเลอะออกมาข้างนอกบ้างนะครับผ้าทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้ปืนกระบอกนี้ก็พร้อมที่จะเอาไปใช้งานครั้งใหม่ได้เรียบร้อยหลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เก็บปืนนะครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ปืนของเราก็จะสะอาดเอี่ยมพร้อมใช้งานครั้งต่อไปแล้วนะ เป็นยังไงบ้างครับกับการสาธิตการล้างปืน ถ้าเกิดมีผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ เพราะเป็นการล้างแบบเบสิกแบบที่ผมใช้ล้างปืนของผมนะ ถ้าใครมีคำแนะนำเกี่ยวกับการล้างปืนก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ยังติดตามกันอยู่ ส่วนคลิปหน้าใน vlog ที่สี่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอาจจะเปลี่ยน subject ไปเลยก็ได้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยติดตามนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะ เอาล่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ